จัดจ้านในย่านเอกมัยค่ะ วันนี้จิ๊บอยู่ที่โครงการ XT ekkamai ค่ะ โครงการจากแสนสิรินะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าทุกมุมสวยมากๆ เหมือนหลุดออกมาจาก Pinterest เลยค่ะ แถมตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ เอาใจสายวัยรุ่นและสายปาร์ตี้ จะสวยงามและน่าสนใจขนาดไหน อย่าลืมติดตามชมคลิปกันค่ะ
สำหรับใครที่สนใจโครงการ XT ekkamai สามารถติดต่อเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆเพื่อรับราคาพิเศษได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ
สวัสดีค่ะ แพลจากบริษัท Realty Estate ค่ะ
วันนี้นะคะพามาชมโครงการเปิดใหม่อีกแล้วนะคะ เป็นโครงการที่เหมือนเป็นตัวแทนจิ๊บยังไงก็ไม่รู้นะคะรู้สึกชอบทุกระเบียดนิ้วของที่นี่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีความซีสันจัดจ้านแล้วก็อยู่ในย่านเอกมัยนะคะ
เอกมัยใช่ค่ะ location นะคะก็ติดกับถนนเอกมัยเลยนะคะ แล้วก็ใกล้กับทางเข้าออกไปทางทองหล่อด้วย แล้วก็ปรีดีพนมยงค์ด้วยค่ะ
ใครก็น่าจะพอทราบกันดีว่าย่านเอกมัยเป็นย่านที่วัยรุ่นเนาะเป็น night life ไลฟ์สไตล์นะคะ
อืม
ขยับออกมาจากทองหล่อ ซึ่งตอนนี้ทองหล่อเองเนี่ยพื้นที่ของคอนโดส่วนใหญ่จะเป็นระดับ luxury ซึ่งราคาก็
จริงค่ะ
200,000 บาทต่อตารางเมตร
ตอนนี้บางที่ถึง300,000แล้วนะคะ
ใช่ซึ่งราคาเขาจะค่อนข้างสูง แต่ขยับมาอีกซอยหนึ่งคือซอยเอกมัย แน่นอนค่ะว่าย่านเอกมัยเองก็เป็นย่านที่เหมาะกับคนที่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะคะ ในราคาที่ยังจับต้องได้นะคะ
ใช่
รวมถึงไลฟ์สไตล์ต่างๆ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากๆเลย เหมือนเราเลยเนาะ
มากๆค่ะ ตอนนี้เรารุ่นใหม่มากค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าโครงการนี้ค่ะมันมีความน่าสนใจหลายอย่างคือนอกจากจะเป็นคอนโดที่มีการเอาเรื่องของไลฟ์สไตล์นะคะ
อืม
เรื่องของวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่เนี่ยมาผนวกกับการอยู่อาศัยแล้วสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของคอนโดตระกูล
ค่ะ
XT ของแสนสิริก็คือว่าสามารถใช้ส่วนกลาง
แชร์ common area ได้ใช่
ระหว่าง XT ด้วยกัน ตอนนี้มี XT ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ที่นี่ก็จะมีเอกมัยค่ะพญาไทแล้วก็ห้วยขวางค่ะซึ่งที่พญาไทกับห้วยขวางกำลังจะเสร็จเร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะ ก็น่าจะประมาณปีหน้าเนาะประมาณนั้น
ปีหน้าใช่
ซึ่งมันก็จะเหมาะกับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะไปใช้ส่วนกลางของ
อืม
อีกคอนโดหนึ่งเราใกล้ตรงไหนเราก็จะไปใช้ส่วนกลางตรงนั้น
ใช่ตรงนั้น
ซึ่งจะมีในเรื่องของส่วนกลางที่เป็นโซนที่สามารถใช้ร่วมกันได้ อย่างเช่นที่นี่ก็จะมีห้องที่เป็น
ค่ะ co-working
co-working
ใช่ค่ะ
อย่างของที่พญาไทกับที่ห้วยขวางก็จะมี co-kitchen
จะมี มี co-kitchen ค่ะมีห้องถ่ายภาพ
เป็น studio room นะคะ
สตูดิโอ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยทีเนี้ยแค่ตอนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะก้าวแรกที่เข้ามาเรารู้สึกว้าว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 ไปหมดเลยเนาะ
อืม ถูกอย่างเลย
ก็พาไปดูกันดีกว่าค่ะว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง
คอนโด XT เอกมัยโครงการใหม่จากบริษัทแสนสิริที่ดินอยู่บนพื้นที่ 2 ไร่ คอนโดเป็นตึก high-rise สูง 38 ชั้น มีทั้งหมด 537 ยูนิต และร้านค้า 1 ยูนิต ซึ่งคาดว่าจะเป็น Family Mart ในอนาคตค่ะ ที่จอดรถที่นี่คิดเป็น 49%ซึ่งแบ่งเป็น automate อยู่ที่ 257 คัน และจอดแบบปกติ 9 คันค่ะ อาคารจอดรถจะเป็นอาคารสูง 9 ชั้น แยกออกจากที่พักอาศัย ลิฟต์โดยสารจะมีทั้งหมด 4 ตัว แยกลิฟต์ขนของ 1 ตัวนะคะ Room Type ของที่นี่เริ่มต้นที่ 1 bedroom 29 ตารางเมตร ถึง 38 ตารางเมตร ส่วน 2 bed เริ่มต้นที่ 49 ตารางเมตร ถึง 57 ตารางเมตรค่ะ Floor to ceiling จะสูง 2 เมตร 80 และโครงการนี้ขายเป็นแบบ fully furnished นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ในโถงลิฟต์นะคะ ซึ่งเป็นชั้นของส่วนกลางนะคะ สีไฟที่อยู่ข้างบนเพดานเปลี่ยนได้7สีมณี7แสงมากๆเลยนะคะ
โอ้โห แล้วโถงลิฟต์แต่ละชั้นไม่เหมือนกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็เหมือนมีงานศิลปะ มีงานเขาเรียกว่าอะไรอะการตกแต่งที่ไม่เหมือนกัน
อืม
ตอนนี้เราอยู่บนชั้น 37 นะคะ เป็นชั้นในส่วนของสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งบอกว่าตอนนี้ลมแรงมากๆเลยนะคะ เพิ่งจะฝนตกลงไปนะคะ ซึ่งถ้าเกิดตอนนี้ บรรยากาศเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือน่านอนมากเลยอยู่ข้างบนนี้
จริงๆค่ะ ทั้งหนาวทั้งฝนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าตอนกลางคืนนะคะวิวในนี้จะสวยมากๆเลย นอกจากจะมีสระว่ายน้ำแล้วยังมีส่วนในของจากุชินะคะ แล้วก็มีส่วนที่เป็นเก้าอี้นั่งเหมือนอยู่
ค่ะ
rooftop bar โรงแรมเก๋ๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ฝั่งด้านนู้นนะคะ เขาจะมีคล้ายๆกับ theater outdoor เหมือนกันนะคะ แต่ความพิเศษของเขาก็คือนั่งอยู่ในน้ำแล้วชมจอหนังไปด้วยค่ะ เก๋มากเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะเราอยู่บนชั้น 38 นะคะ เป็นชั้นบนสุดของโครงการ XT เอกมัยค่ะ ชั้นนี้ค่ะจะมีส่วนของส่วนกลางอะไรบ้างคะ
ก็จะมีฟิตเนสค่ะ มี virtual gym ค่ะ มี lounge ค่ะ แล้วก็มีจุดชมวิวที่เป็นเหมือนกับ glass house เลยนะคะ
เราไปดูกันค่ะว่าจะมีสีสันจัดจ้านขนาดไหน และนี่คือห้องฟิตเนสนะคะที่มีอุปกรณ์ครบครันเลย แล้วก็มีอุปกรณ์ทันสมัยในการออกกำลังกายที่ตอบโจทย์ทุกรูปแบบเลยค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ อย่างเช่นตัวนี้เลย Icaros ค่ะ เป็นตัวที่นำเข้ามานะคะ เหมือนเรา plank อยู่บนอากาศนะคะ
อือฮึ
เจ๋งมากเลยตัวนี้
อยากลองเล่นมากเลยอะแต่ว่า
เขาต้องรอแผ่นก่อนค่ะ มันจะต้องมี
<laughs> ต้องมีแผ่น
<laughs> แผ่นรองก่อน
รองก่อนเนาะแต่ว่าพูดถึงในเรื่องของเครื่องออกกำลังกายนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนเขาเรียกอะไรฟิตเนสเก๋ๆฟิตเนสที่เป็นสมัยใหม่นะคะ
ใช่
มากขึ้น นอกจากจะออกกำลังกายไปด้วยแล้ว ยังสามารถ take view รอบกรุงเทพได้ด้วยค่ะ และตอนนี้เราอยู่ในห้องอเนกประสงค์ค่ะ ที่ไม่ใช่แค่ไว้ซ้อมโยคะเล่นโยคะอย่างเดียวแต่ยังสามารถซ้อมเต้นได้ด้วยเนาะ
อืม ใช่แล้วค่ะ ใครที่ชอบเต้น cover นะคะ B-boy นะคะ สามารถใช้ห้องนี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
มีกระจกรอบห้องนะคะ แถมมีจอทีวีด้วย แล้วความพิเศษไปกว่านั้นค่ะยังมีอีกห้องนึง
ใช่ค่ะ ห้อง virtual room ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
อยู่ที่นี่นะคะ ไม่ต้องสมัครฟิตเนสก็สามารถใช้ฟิตเนสแบบเก๋ๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เรียกว่าคือออกกำลังกายไปเราสามารถที่จะดูเชื่อมต่อกับ V Fitness ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ปั่นไปดูกับเทรนเนอร์ไปนะ แล้วไฟนี่ก็แบบเหมือนอยู่ในผับไกลๆเลยค่ะ
นี่เหนื่อยจริงนะคะเนี่ย
อันนี้ก็เอาจริงใช่ไหม
อันนี้เอาจริง
ถ้าไม่ใส่กระโปรงนี่ขึ้นไปปั่นด้วยแล้วนะ ตอนนี้เราไม่ได้อยู่กันในบาร์ลับหรือ Secret Bar ในย่านทองหล่อเอกมัยนะคะ แต่เป็นชั้น rooftop ที่เรียกว่า Sky Lounge นะคะ มีในส่วนของบาร์ด้วยสามารถนำเครื่องดื่ม
ที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ ไม่สามารถใช้ได้แต่ว่าเราสามารถนำขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เปิดถึง4 ทุ่มค่ะ
ก็4 ทุ่มก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเมืองในเมืองแล้วกันของทองหล่อแล้วก็เอกมัยนะคะ
เวลาที่ดี <laughs> อ่า
ก็มาใช้เวลาอยู่ตรงนี้ได้ตอนกลางวันนะคะ นอกจากจะเป็นบาร์แล้วยังสามารถมานั่งทำงานนะคะ นั่งพักผ่อนได้ในบรรยากาศที่เห็นวิวกรุงเทพสวยๆเลยค่ะ อีกจุดไฮไลท์หนึ่งของโครงการนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจก glass เทแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปถึงมหานครนะคะ สามารถ take view ด้านล่างได้ด้วยนะคะ มองเห็นจากุชี่อยู่ด้านล่างนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ดูน่ากลัวมากนะคะ เพราะว่าข้างล่างสวยมากเป็นสระว่ายน้ำค่ะ
เขาบอกว่าเดินได้แต่จิ๊บยังไม่กล้าทดลองเดินนะคะใจไม่กล้าพอนะคะ
<laughs>
ก็นอกจากตรงนี้แล้วนะคะ ในส่วนของชั้น 38 ค่ะ ยังมีในส่วนของ Meeting Room
ใช่ค่ะ มีในส่วนของคล้ายๆกับ lounge เอาไว้รับแขกมานั่งคุยกันนะคะ มีห้อง game room ค่ะ ที่จะมีโต๊ะพูลไว้ให้ค่ะ
โต๊ะพูลที่นี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ ที่อื่นเขาสีเขียวที่นี่สี shocking pink ค่ะ เพื่อความเก๋ไปอีกค่ะ แล้วก็มาถึงการมาดูห้องตัวอย่างค่ะ จริงๆ ห้องตัวอย่างของโครงการที่เป็นคอนโดเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันเนาะประตูก็จะเป็นประตูดิจิตอล
ใช่ค่ะ ดิจิตอลดอล
แต่ที่เข้ามาแล้วสังเกตเห็นจุดเด่นของที่นี่เลยนะ แค่สีประตูจี๊ดจ๊าดมากเลย คือไม่เคยเห็นสีนี้มาก่อน
จะเหมือนกับไม้ผสมกับสีน้ำเงินอมเขียว
ค่ะ ใช่ซึ่งปกติไม่ค่อยเห็นโครงการอื่นทำแล้วก็นี่ค่ะเคาน์เตอร์ครัว
เก๋ ใช่ค่ะ มาเลยค่ะ
เคาน์เตอร์ครัวอันนี้ไม่ใช่ตกแต่งเฉพาะของห้องตัวอย่างนะคะ คือจะเป็น standard ของโครงการที่ให้สีนี้มาเลย จะเป็นสีน้ำเงินสว่างนะคะ
ทุกห้อง ใช่ค่ะ
ก็ดีไซน์เก๋อยู่พอสมควรเลยนะ
อืม
เรามาเดินดูในห้องดีกว่า ห้องนี้ค่ะเป็นไซส์ประมาณเท่าไหร่คะคุณแพรว
ห้องนี้เป็นไซส์30 ตารางเมตรค่ะ ก็คือไซส์เริ่มต้นของเขาเลยนะคะ30
ค่ะ
ตารางเมตรเนี่ยจะมีความแตกต่างกันก็คือแค่ตรงระเบียงเท่านั้นเอง จะมีระเบียงสั้นกับระเบียงยาว
ค่ะ ทีนี้ floor to ceiling ของห้องนี้เป็นยังไงบ้างคะพอดีรู้สึกว่าเข้ามาประมาณ
ค่ะ สูง
30เนาะแต่รู้สึกไม่แคบ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสูง2เมตร80เลย
ก็จะสูงกว่าพวกคอนโดทั่วไปนะคะ
ทั่วไป ใช่ค่ะ
ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ 29-30 ตารางเมตรก็กั้นห้องเป็นในส่วนของผนังแบบนี้แล้ว
เป็นสัดส่วนเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องนอนกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โครงการนี้ก็ให้แบบ fully fitted ใช่ไหมคะ ก็คือ
มีครัวแล้วเรียบร้อย
ให้ครัวให้
ส่วนเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ค่ะ ก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้เองนะคะ
เพิ่มเติมได้ใช่ค่ะ
จะสังเกตได้ว่าจากล็อบบี้ส่วนกลางที่เราพาไปดูจะใช้สีสันค่อนข้างฉูดฉาดแต่จริงๆในห้องก็สามารถปรับเปลี่ยน
อืม ปรับ mood and tone ได้ใช่ค่ะ
ห้องนี้ก็ยังคงมีความสีสันจัดจ้านนิดนึงนะคะ เป็นสีชมพูออกแนวผู้หญิงผู้หญิง แต่จริงๆห้องตัวอย่างที่นี่มีประมาณ 6 ห้อง
6แบบ
7 ห้องนะคะก็
ใช่ค่ะ
จะตกแต่งด้วยสีที่แตกต่างกันไปนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะห้องก็จะเป็น
เป็นฝั่งนี้เป็นห้องน้ำในตัวค่ะ
ซึ่งห้องน้ำเนี่ยถ้าเกิดเป็นคอนโดเนาะมันจะมี2แบบคือ Jack and Jill ก็คือสามารถเข้าได้จากห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนแต่ห้องที่เนี่ยจะเป็นห้องที่ต้องเข้าจากในห้องนอนนะคะ
อืม ห้องนอน ค่ะ
ลองเข้าไปดูค่ะว่ามีอะไรที่แปลกใหม่จากคอนโดทั่วๆไปบ้าง ยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมนะคะ นอกจากประตูจะเป็นสีน้ำเงินแล้วในส่วนของเคาน์เตอร์ห้องน้ำนะคะ ก็จะทำเป็นสีน้ำเงินเช่นเดียวกัน แล้วก็กระเบื้องในส่วนของตรง shower นะคะ ก็เป็นสีน้ำเงินซึ่งเป็นสีที่ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะคะ พอ mix and match กันแล้วก็ทำให้ดูเก๋ไปอีกแบบนึงค่ะ
ส่วนระเบียงนะคะ ห้องนี้ก็สามารถเปิดได้จากในห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นด้วยนะคะ เป็นระเบียงค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ
ถ้าถามว่าโครงการนี้นะคะเหมาะกับใครจิ๊บมองว่าเหมาะกับคนที่อยากจะซื้ออยู่เองมากกว่านะคะ
อืม ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่ชอบไลฟ์สไตล์ย่านเอกมัยหรือมองหาคอนโดที่มีความแปลกใหม่จากคอนโดเดิมๆที่เคยมีอยู่ในตลาดนะคะที่นี่ก็มีอะไรที่น่าสนใจในทั้งเรื่องของดีไซน์และเรื่องของคอนเซปต์ของ
อืม อืม อืม
XT ที่สามารถใช้ส่วนกลางร่วมกันได้นะคะสำหรับคุณแพรมองว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะก็ถ้าเป็นในโซนนี้นะคะแล้วก็ด้วยราคาของตั้งแต่ต้นซอยมาเลยเนี่ยมันค่อนข้างสูงมากนะคะแล้วก็ถนนที่ขนานกับเราเนี่ยก็เป็นถนนทองหล่อด้วยซึ่งราคาก็ที่รู้กันอยู่ก็คือตารางเมตรละ200,000ไปปลายจนถึง300,000นะคะเพราะฉะนั้นถัดมาแค่ถนนเดียวแล้วเราได้อยู่คอนโดที่พูดว่า
ค่ะ ค่ะ
segment ก็เป็นตัวเหมือน high class เหมือนกันไอ้ก็น่าสนใจมากกว่าถ้าเกิดจะดูว่าอยู่เองนะคะแล้วก็ใครที่ทำงานใกล้เส้นเนี้ยรู้อยู่แล้วแหละว่าโซนเนี้ยรถติดเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดว่าเราได้มีคอนโดที่อยู่ใกล้ที่ทำงานก็ถือว่าโอเคกว่า
จริงๆโครงการมีสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของที่จอดรถที่ค่อนข้างเยอะ
อืมใช่ค่ะ
ต้องบอกว่า auto parking เนี่ยเริ่มเป็นเทรนด์ใหม่ของคอนโดสมัยใหม่เพราะเรื่องที่จอดรถก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
คอนโดเนี่ยไม่ได้ติดกับรถไฟฟ้าเนาะห่างจากรถไฟฟ้าเอกมัยก็ระดับหนึ่งเหมือนกันประมาณกี่ร้อยเมตรนะคะ
ค่ะ ประมาณเป็น1 กิโลเลยแหละ
1 กิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไม่มี
ใช่ค่ะ
service เรื่องของการติดรถไฟฟ้าเนี่ยก็เลยจะมีเรื่องของรถ
อืม
shuttle bus นะคะ
ค่ะ
ให้บริการรับส่งที่ BTS เอกมัยด้วย
ค่ะ
แล้วเรื่องที่จอดรถที่เป็น auto parking เนี่ยมันทำให้การเพิ่มของการจำนวน
อ่า พื้นที่จอดรถเยอะขึ้น
ที่จอดรถที่นี่ประมาณ 50% ซึ่งมันกลายเป็นว่าทำให้เป็นจุดเด่นของที่นี่ไปด้วยนะคะ
50%
ใครที่ยังไม่คุ้นชินกับ auto parking ต้องบอกอย่างนี้นะคะ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อจำกัดละกันตัวจิ๊บเองอยู่คอนโดที่เป็น
ค่ะ
auto parking 100% มาเหมือนกัน ก็ถือว่าสะดวกพอสมควร
ค่ะ อืม
แต่แค่อาจจะต้องอาศัยความคุ้นชิน และต้องมีระยะเวลาในการรอเวลาเอารถ
อ่าใช่ค่ะ
ประมาณหนึ่งนะคะ ส่วนในแง่ของการลงทุนถ้าใครจะซื้อตอนนี้ต้องบอกนะคะว่าทางเรามีราคาพิเศษนะคะ
ราคาพิเศษ
ใครที่สนใจโครงการนี้อยากจะซื้อโครงการนี้นะคะ มีราคาหลังบ้านหลังไมค์กันมาได้เลยนะคะ
อ่า ค่ะ
จะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราบอกตอนท้ายกันอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
สำหรับโครงการนี้ค่ะ ถ้าเกิดจะปล่อยเช่า
อืม
โดยส่วนตัวแล้วคุณแพรวมองว่ายังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเกิดปล่อยเช่าใช่ไหมคะในตอนนี้ถ้าเกิดเราได้ราคานี้ราคาพิเศษแบบนี้แล้วปล่อยเช่าก็ยังโอเคอยู่ค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าในโซนเนี้ยค่ะถ้าอย่างเช่น one bedroom size เล็กกว่านี้เขาก็ปล่อยกันอยู่ประมาณ15,000จนถึงประมาณ18,000
อือหือ
ค่ะแต่ตัวเนี้ยมันได้เป็น one bed size 30ซึ่งมีแยกห้องนอนห้องนั่งเล่นเป็นสัดส่วนอยู่แล้วนะคะก็ถือว่า
อือหือ ค่ะ
ก็น่าจะโอเคสำหรับยิวที่ได้ค่ะ
นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หวือหวาเหมือนโซนอื่นคือต้องบอกว่าโซนเอกมัยเองเนี่ยมันเป็นโซนที่อาศัยการเช่ากำลังเช่าจาก
อ่า
expat ในอดีตที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
โซนนี้จะเป็น expat ซะส่วนใหญ่ ก็ต้องบอกว่าตามสถานการณ์โควิดตอนนี้ expat อาจจะยังไม่เข้ามา
อืม
แต่ถ้าคุณซื้อเก็บไว้ก็จะได้อสังหาที่จิ๊บว่ามันก็ทำให้ว้าวตลอดเวลาคือจริงๆจิ๊บเป็นคนที่ดูอสังหาเยอะมากนะคะ
อ่า
แต่ทุกครั้งที่เข้ามาดูโครงการใหม่ๆของแสนสิริก็จะมีความว้าวความพิเศษ
ค่ะ
หรือว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละที่นะคะ
ค่ะ
ใครที่ชอบไลฟ์สไตล์ในย่านนี้ก็สามารถจับจองที่ XT ได้ นอกจากนั้นยังมีบริการอื่นๆที่น่าสนใจนะคะเพราะเขาไปจับเรื่องของไลฟ์สไตล์ของคนที่อยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะอย่างเช่น
ได้ข่าวว่ามีบริการอะไรนะจอง
มีเทค จองตัวของคลาสเซ็ต
<laughs> รู้จักคลาสเซตไหมคะถ้ายุคนี้
<laughs> ถ้าคนที่อยู่แถวเอกมัยจะรู้จักดีค่ะ
ค่ะคลาสเซตก็เป็นผับชื่อดังแล้วกันเนาะก็
อ่า ได้ชื่อว่าจองยากมากใช่
จองยาก มากนะคะ ถ้าสมัยนั้นก็จะเป็นอะไรนั่งเล่นเนาะ
อ่าใช
นั่งเล่น่แล้วก็มีที่เดิมที่เดิมก็เป็นคาเซ็ตอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยตายทำไมรู้เยอะ
ค่ะรู้ รู้ละเอียดมาก
ทำไมรู้เยอะ <laughs> โอเค ก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนมี secret bar มีบาร์มี lifestyle bar
<laughs> ค่ะ
หลาย ๆ ที่นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ insight ของลูกค้ากลุ่มนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่
ใครที่ชอบความหวือหวาฉูดฉาดนะคะ หรือว่ารู้สึกว่ามันเข้ามาแล้วมันมีความตื่นเต้นตลอดเวลา extend your lifestyle extend your life นะคะ
เป็นแบบ อืม
ก็
ค่ะ
ลองมาดูที่โครงการ XT ได้ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจห้องราคาพิเศษทักเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆมาค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหาและโปรโมชั่นดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพจและ YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆกันนะคะสำหรับคราวหน้าจิ๊บจะพาไปดูโครงการไหนอย่าลืมติดตามชมกันค่ะ
ไปแล้วค่ะไปคุณจิ๊บไปแต่งตัวกันเดี๋ยวไปคัดเสร็จ
บ๊ายบาย จริงๆได้แล้วนะ คือชุดได้แล้วนะไป
<laughs> เออชุดได้นะ
ได้เลยนะ